แล้วมึงทำไม
กูจะมาร้องเพลงให้มึงฟัง
ร้องเพลงอะไร
จีบมึง
จีบอะไรกู
สาวงามพิจิตรอดีตชาละวัน
มึงมายังไงอีกแล้วเนี่ย
เธอลูกใครกัน
ทำไม
เราจะแม่จันแสนส่อง
อะไรของมึงวะ
หรือเป็นพยาธิลงตับไหลดอกทอง
นี่ไง ไอ้ลูกไอ้สันดาน ไอ้ป้ามึงทำอย่างนี้กูไม่ยอมนะ กูไม่ยอมจริงๆด้วย
หนูไม่ยอมแล้วหนูทำไง
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมมีชายแปลกปลอมย่องมาตอนหนูหลับ
เฮ้ยเฮ้ย แจ้งความได้ครับ
พอรู้ตัวแม้จิตใจหนูหายวับละหนูเพ้อนอนหลับก็โทรมาจับมาจุกมากอด
ครับ
หมอท้าหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่13ตอนสองยามเห็นจะได้
ก็ ครับผม
มีชายคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรหัวดำๆร่างใหญ่
ครับ ลักษณะ
ๆน่าจับน่าจูบน่าลูบน่าดมน่าอมตรงนั้นให้มิดมีขาก็เป็นกลมๆแล้วมีผมก็เป็นกุ้งกิ้งลูกตาก็มีตาเดียวแล้วยังเที่ยวพ่นพิษไปทั่ว
สู้ โอ้โห
พายุก็ทำตัวต่อพอโมโหก็ทำกระดิกตกดึกมันยังขึงขังอยากรู้จังคืออะไร
เอ้า
คุย
เฮ้ย
ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวลูกออดลูกออด ลูกออด ลูกออดพูดอะไรอ่ะ
อ้าวก็พูดภาษาไทยมึงไม่ได้ยินเหรอ
อะไรพูดอะไร
คุย
กล้วย
โอ้โห ออกแค่นี้ได้ 500 เป็นไง
โอ้โห โอ้โห ถูกใจหัวหน้า
แหม
เขาสั่งให้มาพูดคำเดียวแท้ๆ
สุดยอดจริงๆลูกพี่มึงนี่เปย์จริงๆเลยนะ
ลูกรักวันนี้ก็พาไปซื้อพวงมาลัยหน้ากันมาแล้ว
เหรอคะ
ซื้อผิดไปซื้อพวงมาลัยสอสอมาซะ300เลยพวกคุณ
เฮ้ย